สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมกราคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกตัวตนของคุณได้เป็นไพ่1เหรียญเลยนะครับ1เหรียญเนี่ยเป็นภาวะของความรู้สึกที่เป็นธาตุดินเราอาจจะมีความรู้สึกหนักแน่นมีความมั่นคงกับในเรื่องของความรู้สึกหรือได้รับโอกาสดีๆ1เหรียญสังเกตดูว่าเหมือนเหรียญเนี่ยตกลงมาจากฟ้าแล้วก็มีมือมารองรับเอาไว้นั่นหมายความว่าตัวเราจะได้รับโอกาสดีๆนะครับความรู้สึกดีๆการตอบรับการตอบโจทย์กับสิ่งที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะเคยมีนะครับหรือเคยแบบวาดฝันเอาไว้หรือเราอาจจะเคยที่จะแบบเหมือนเคยนึกคิดเคยแบบเหมือนกับ หวังเอาไว้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะได้รับโอกาสดีๆสิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้นแล้วเพราะอิทธิพลของไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยยังไงคุณก็ได้รับโอกาสดีๆการตอบรับการตอบโจทย์นะครับและยังถือว่าได้รับการดูแลการเอาใจใส่ take care จากบุคคลตรงข้ามและอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เคยแบบเหมือนกับอ้างว้างหรืออะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันดูไม่ตอบรับในอดีตกำลังจะมีโอกาสที่เราจะได้รับอะไรที่มันจับได้และเป็นรูปธรรมมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับในช่วงของเดือนนี้บอกเลยว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนมีโอกาสที่จะมีความรักความสุขความสมหวังค่อนข้างดูโอเคดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ค่อนข้างดูมีพลังงาน energy กับการที่เราจะก้าวพุ่งไปสู่ความสำเร็จได้ดีมากขึ้นมีไพ่ใบนี้คืออัศวินถือไม้และราชินีถือไม้อัศวินถือไม้และราชินีถือไม้เป็นธาตุไฟ ธาตุไฟในทางไพ่ยิปซีบอกว่าเป็นไพ่ของแรง passion แรงกระตุ้นหรือความรู้สึกที่มีต่อกันแล้วก็เป็นการติดต่อในเรื่องของความรู้สึกที่มันกับในเรื่องของ emotion กับในเรื่องของที่มันเป็นแบบแรง passion มากกว่านะครับประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยราชินีถือไม้ขึ้นมาแปลว่าตัวเราเองสามารถที่จะมีความโดดเด่นมีความรู้สึกที่มีการต่อยอดและพัฒนากับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นเหมือนเรามองอะไรได้ชัดเจนกับในเรื่องของความรู้สึกจึงทำให้เราสามารถที่จะจับต้องได้มากขึ้นนะครับเนาะอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราแบบอยากจะพัฒนาไป นะครับมันก็จะเติบโตมันก็จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่ามีไพ่อัศวินถือไม้อัศวินถือไม้หมายความว่าตัวเราเองอะมีการเติบโตมากขึ้นมีการพัฒนามากขึ้นคือเราจะมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดอะครับมันจะไม่ได้แบบเหมือนกับเติบโตไปทีละเล็กทีละน้อยเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มจะมีรูปธรรมเข้ามาทำให้เรามีความรู้สึกที่ดีต่อกันแล้วมันมี passion ที่แบบพุ่งทะยานเลยนะครับแล้วในช่วงนี้เราก็ดูดีมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามค่อนข้างเยอะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีตอนนี้ได้โคจรอยู่ในเรือนลาภะของชาวมิถุนราศีเมถุนนะครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่งอุดมเกณฑ์ยังอยู่ในตำแหน่งที่เป็นราชาโชคคือบอกเลยว่าเป็นตำแหน่งที่แบบว่าดียอดเยี่ยมที่สุดในแบบ มากสุดแล้วอะแล้วดาวพฤหัสบดีก็เดินหน้าแล้วเป็นดาวคู่ของคุณด้วยดังนั้นเนี่ยมันทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์มากมายเหลือล้นนะครับจนเป็นไพ่ราชินีถือEmpress ขึ้นมาเลย The Empress เนี่ยปรากฏขึ้นมาแปลว่าตัวเราเนี่ยเป็นที่รักของเขา เราเป็นที่น่าคลั่งไคล้น่าหลงไหลกับเขามากโดยที่เราไม่ต้องไปทำเสน่ห์อะไรอยู่ๆเขาก็มีความรู้สึกที่แบบ อยู่ๆก็อ่อนใจอยู่ๆก็อยากเข้าหาเราอยู่ๆก็อยากจะมีเราอยู่ๆก็อยากจะ commit กับเราหรืออยากจะแต่งงานกับเราได้ด้วยซ้ำนะครับมีแรง passion มากๆเลยดังนั้นเนี่ยคือบอกเลยว่าชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ย เป็นอะไรที่ตอบรับตอบโจทย์ได้ดีสุดๆเลยนะครับดังนั้น The Empress ขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะได้ในเรื่องของความสุขความสมหวังความบริบูรณ์ที่ดีได้รับโอกาสได้รับความสุขที่มันเป็นแบบเสน่ห์เมตตาในสิ่งที่เราควรจะได้แล้วสิ่งที่เราควรจะเป็นและมีไพ่คิงถือเหรียญมาด้วยคิงถือเหรียญเนี่ยแปลว่าตัวเราเองจะได้รับคุณค่ากับในเรื่องของความรู้สึกหรือเราได้รับคุณค่ากับการที่เหมือนเขามองเห็นเราดีขึ้นน่ะมองเห็นเราเป็นแบบ คนที่ใช่คนที่ดีคนที่น่าจะเป็น คนที่รักของเขาได้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นชายเป็นหญิงเป็นเพศทางเลือกคุณก็มีโอกาสที่จะมีความสุขและความสมหวังเหล่านี้ได้เมื่อ Empress ขึ้นมาแล้วก็ King ถือเหรียญขึ้นมา King ถือเหรียญเนี่ยแปลว่าเราอาจจะไม่ต้องทำอะไร action มากแหละแต่เราอะนะครับดูนิ่งๆเงียบๆไว้ตัวนิดนึงเดี๋ยวเขาก็จะเข้าหาเราเองนะครับเขาก็จะตามเราเองเพราะเขามี passion กับเราค่อนข้างเยอะเลยนะครับเท่าที่ดูเพราะว่ามันมีไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่เขามีความกระตือรือร้นมีความรู้สึกที่แบบมีภาวะจิตใจอารมณ์มากขึ้นกับในเรื่องของความรู้สึกที่อยากจะมีเราแบบคูณ2เลยก็คือไพ่ The Lover The Lover เนี่ยเป็นไพ่คู่รักแปลว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกที่มี ความแบบมีความกระตือรือร้นมากๆเลย active มากๆเลยที่จะเข้าหาคุณ หรืออยากจะเป็น commitment กับเรา หรืออยากจะเป็นสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกที่แสดงออกต่อกัน เลยทำให้ทุกอย่างมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับนะได้รับโอกาสดีๆ ได้รับความสุขจริงๆ จังๆกับเขาสักที อะไรแบบนี้เป็นต้น แต่อยากจะบอกชาวราศีเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนด้วยว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมีความรู้สึกที่ดี เรามีความรู้สึกที่เปิดรับแล้ว เรามีสิทธิ์ที่จะเหมือนกับทำทุกอย่างให้มันประสบความสำเร็จได้ แต่เราต้องอย่าละเลยในบางสิ่งบางอย่างจนเกินไป บางครั้งถ้าเขาดูแลเอาใจใส่เรามันเป็นสิ่งที่ดี แต่เราก็อย่าใช้ ในเรื่องของความรู้สึกเหล่านี้นะครับ มาเป็นแต้มต่อจนเกินไป เพราะบางคนอาจจะเล่นตัวกลับอะไรประมาณนี้ เพราะเคยผิดหวังกับเขาไง ก็เลยมีความรู้สึกแบบเหมือนสี่ถ้วยเนี่ย บางทีเคยผิดหวังเคยคาดหวังเอาไว้แล้วมันไม่ได้ แล้วเขามีความรู้สึกไม่สนใจเราในอดีต เราเลยแบบอาจจะแก้แค้นอย่างเงี้ย มันก็ไม่สมควรหรอกนะครับ เพราะว่าเราควรจะต้องมุ่งหน้าสู่ความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัว ไม่ใช่มัวแต่จะมาแก้แค้นในเวลาที่ดีนะครับนะไม่ควรเนาะเราควรทิ้งกับความรู้สึกที่อาจจะต้องยึดติดอะไรในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยให้มันทิ้งไป เราต้องตกผลึกให้ได้ ตัดสินใจให้ได้ว่าสิ่งที่เราควรทำคืออะไร มีสติมากๆนะครับไพ่ The Hermit มา The Hermit หมายถึงการตกผลึก การคิดการตัดสินใจว่าเราควรจะดำเนินชีวิตของความรู้สึกกับความสัมพันธ์นะครับไปในทางไหน และเราควรจะต้องแบ่งในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆ ให้ชัดเจนว่าเรานะครับจะต้องมุ่งหน้าสู่ความรักความสัมพันธ์ที่ดีงาม ความรักความสัมพันธ์ที่เราสามารถจะเป็นที่รักของเขาได้นะครับนะแล้วก็พยายามปรับและแก้ไขสถานการณ์ ถ้าคุณยังไม่สามารถเข้าใกล้กับความสัมพันธ์ได้แบบ 100% ให้คุณค่อยๆประคับประคองและแก้ไขสถานการณ์ไพ่ The Magician มาไพ่ The Magician หมายถึงไพ่ของการแก้ไขปัญหาไพ่ของการที่เราต้องพยายามศึกษาเข้าใจและเรียนรู้กับกันและกันให้มาก และเราจะหลุดพ้นจากความรู้สึกนะครับมีไพ่เดทเป็นอิทธิพลใต้สำรับคือเราจะสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ใจ ความวิตกความกังวลกับสิ่งต่างๆทั้งปวง เพื่อเราจะได้เริ่มต้นกับความรู้สึกที่เราได้รับโอกาสดีๆ และก็เป็นที่รักของเขาได้มากขึ้นนะครับ และเราก็จะมีเสน่ห์ดึงดูดในการที่จะทำให้เขามีความรู้สึกแบบหลงไหลกับเราใจเต้นกับเรา หรือมีความรู้สึกมี passion กับเราเหมือนไพ่ The Lover เช่นกันนะครับ ก็มีโอกาสได้ commitment หรือมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของความสุข แม้กระทั่งถึงในเรื่องของการมั่นหมายงานแต่งงานก็ยังพอมีโอกาสได้นะครับ แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่งและทุกอย่างจะสำเร็จและ complete สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ